กราบสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่าน นะครับและเพื่อนๆที่รับชมช่องการศึกษาพระสมเด็จ วันนี้นะครับช่องการศึกษาพระสมเด็จก็มี พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เป็นอีกหนึ่งเนื้อหาสาระนะครับ ก็คือสร้างด้วยเนื้อตะกั่วนะครับ ตามประวัตินะครับพระสมเด็จเนื้อตะกั่วถ้ำชาเนี่ยก็สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับได้นำตะกั่วที่ห่อใบชานะครับในยุคนั้นเนี่ย นะครับ มาหลอมนะครับหล่อเป็นพระสมเด็จ นะครับบ้างก็ว่านำตะกั่วไปตีลงในแม่พิมพ์นะครับ บ้างก็ว่า นำมาหลอมนะครับผสมกับเหล็กไหลบ้างแล้วก็เทลงในแม่พิมพ์พระสมเด็จนะครับ บ้างก็ว่ายุคต้นๆพิมพ์พระแกะด้วยไม้นะครับ แกะด้วยไม้ก่อนแล้วก็หลอมตะกั่วนะครับไปเทลงในเบ้าพิมพ์แต่ ไม้ไม่เจอความร้อนก็เกิดการไหม้นะครับทำให้เนื้อพระเนี่ยผิวพระออกมาไม่สวยนะครับ ก็เลย ทำไปหล่อแล้วก็เทลงในเบ้าปูน <coughs> เบ้าปูนนะครับ เพื่อนๆจำผมไว้เลยนะครับเนื้อตะกั่วถ้ำชาเนื้อตะกั่วเนี่ย นะครับ พระจะเก่าไม่เก่านี่ดูที่สนิมนะครับ เพื่อนๆต้องดูที่สนิม พระยุคนั้นไม่มีหลักฐานบันทึกแน่นอนว่าสร้างไว้กี่แม่พิมพ์นะครับ แต่มีการสร้างแน่นอนแต่ไม่ได้บันทึกเอาไว้นะครับว่าสร้างจำนวนกี่องค์กี่พิมพ์นะครับ แล้วกลุ่มเซียนเก๊ทั้งหลายนะครับก็ไม่ค่อยยอมรับนะครับว่ามีอยู่จริงเพราะอะไรล่ะครับเพราะว่าพระนี่ค่อนข้างที่จะสร้างน้อยมันไม่ค่อยแพร่หลายครับ พวกนี้มันไม่มีบุญไม่มีวาสนาที่ได้เห็นได้พบเจอนะครับก็เลยมโนว่าไม่มีการสร้างไม่เป็นของจริงนะครับ พระตะกั่วถ้ำชาเนี่ยไม่มีไม่มีอยู่จริง เพื่อนๆจำมาเลยนะครับพระเนื้อตะกั่วถ้ำชาเนี่ยเนื้อตะกั่วเนี่ย เราก็ต้องดูวิวัฒนาการของตะกั่วด้วยนะครับ ตะกั่วเนี่ยถ้าเราจะดูพระยุคเก่าๆก็ไปดู เนื้อ พระร่วงนะครับ พระร่วงลางปืนพระร่วงอุ้มไก่เนี่ยนะครับพระ ตระกูลพระร่วงเนี่ย จะสร้างจากเนื้อตะกั่วนะครับ พระเก่านะครับพระเก่าของแท้จริงๆ <coughs> นะครับ ตะกั่วก็มีสนิมนะครับเพื่อนๆพระที่ผ่านกาลเวลานะครับเป็นร้อยกว่าปีขึ้นไปเนี่ย นะครับ ตามประวัติก็ว่าพระเนื้อตะกั่วถ้ำชานะครับสร้างก่อนเนื้อผงปูนนะครับอันนี้ก็ไม่มีหลักฐานบันทึกที่แน่นอนนะครับ แต่เราเนี่ยพิจารณาจากอะไรได้นะครับเพื่อนพิจารณาจากสนิมนะครับละอองขาวๆนี่ก็คือสนิมตะกั่วนะครับ สนิมตะกั่ว นะครับสนิมแดงนี่ก็คือสนิมตะกั่วนะครับ ตะกั่วที่มีอายุนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองร้อยปีถึงสามร้อยปีขึ้นไปนะครับ พระเหล่านี้นะครับ บางคนก็ว่าบันทึกก็ว่ามีบรร บรรจุกลุ่ไว้ด้วยนะครับที่วัดละกรธรรม บางองค์ก็จะมีคราบกรุนะครับ แต่ใจหลักสำคัญก็คือธรรมชาติการเกิดนะครับ ชั้นสนิมต่างๆเราต้องเข้าใจว่าโลหะชนิดนั้นๆนะครับ โลหะแต่ละชนิดเนี่ย สนิมนะครับที่ก่อเกิดนี่ก็จะแตกต่างกันไปเช่นทองเหลืองนะครับก็จะออกสีเขียวนะครับละอองเขียวๆสนิมทองแดงนะครับก็จะออกสีเขียวมรกตนะครับ สนิมสังกะสีนะครับก็จะออกสีขาวขุ่นๆคล้ายๆตะกั่วเพราะเป็นสัดส่วนในการผสมนะครับ สนิมทองสนิมเงินนะครับ ย่อมก่อเกิดสนิมทั้งนั้นนะครับที่เป็นโลหะเนี่ย เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสัมผัสกับความชื้นนี่ครับ <coughs> ความชื้นนะครับ เป็นตัวทำปฏิกิริยานะครับ ทำให้เกิดชั้นสนิมเมื่อเกิดชั้นสนิมก็เกิดอะไรครับเกิดการกัดกร่อนของเนื้อนะครับ เกิดการกัดกร่อนของเนื้อโลหะ นะครับเช่นเหล็กเกิดสนิมเหล็กนะครับก็ก็มีการผุกร่อนของเนื้อเหล็กนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับเกิดชั้นสนิมก็เกิดการผุกร่อนของอ่าเนื้อตะกั่วนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับแต่ตะกั่วเนี่ย ถ้าอยู่ในดินเนี่ยจะผุกร่อนเยอะกว่านะครับ จะผุกร่อนเยอะกว่า เพราะในดินมีค่ามีกรดมีด่างมีน้ำมีความชื้นนะครับ การทำปฏิกิริยากับเนื้อโลหะเนี่ย นะครับการเกิดชั้นสนิมเนี่ย นะครับพระที่ลงกรุผมก็ยังไม่เคยเห็นนะครับยังไม่เคยได้สัมผัสกับตานะครับ อาอาจจะมีคราบกรุนะครับ เนื้อพระก็อาจจะผุยุ่ยเยอะกว่านี้นะครับ แต่พระองค์นี้ไม่มี <coughs> ไม่มีคราบกรุนะครับ แต่มีชั้นสนิมนะครับสองรูปแบบ ก็คือสนิมสีแดงนะครับ สนิมสีแดงเกิดใน พระเนื้อตะกั่วที่มีอายุการสร้างหลักเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ปี สามร้อย ปีขึ้นไปนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการเก็บนะครับ เมื่อเกิดชั้นสนิมเหล่านี้เพื่อนๆดูนะครับ ชั้นสนิมเนี่ย เกิดชั้นสนิมสีขาวนะครับนี่คือละอองสีขาวเนี่ยนะครับไม่ใช่คราบแป้งรองพิมพ์นะครับ ไม่ใช่คราบแป้งนะครับเพราะว่าเป็นโลหะนะครับ เขาไม่ได้แป้งรองพิมพ์นะครับโลหะเขาหล่อแล้วก็เทลงในแม่พิมพ์นะครับนี่คือการทำ เกิดอะไรครับ เกิดชั้นสนิมนะครับก็เกิดการ สึกกร่อน คือการผุยุ่ยของโลหะนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ผิวพระนี่ ดูบริเวณซุ้มเนี่ย เห็นไหมผุกร่อนแตกเป็นชั้นๆนะครับ <coughs> สัดส่วนที่สนิมตะกั่วงอกนะครับเพื่อนๆดูนะครับเห็นไหมชั้นสนิม ทำให้เนื้อพระนี่ นะครับ ผุยุ่ย พระองค์นี้นะครับพระองค์นี้ สภาพนี่แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ เนี่ยพระเนื้อตะกั่วเนี่ยนะครับองค์นี้พิมพ์ใหญ่เนี่ยพิมพ์นี้ก็เป็นโครงสร้างของพิมพ์วัดระฆังนะครับพิมพ์เนี้ย ที่กลุ่มเซียนทั้งหลายเอามานำมาลงกันเนี่ยนะครับ ส่วนมากจะเป็นพิมพ์เนี้ย นะครับ ที่ผมเห็นเห็นนะครับ มีอยู่สองแม่พิมพ์นะครับ บางองค์ก็จะจะออก อ่าดำแดงนะครับ บางองค์ก็จะออกขาวแดง ขาวแดงเกิดจากอะไรครับ ขาวนี่แน่นอนมีอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่ล้างออกไปนะครับ ถ้าไม่ใช้ พวกกรดพวกด่างล้างออกนะครับ ก็จะเกิดชั้นสนิมสีขาวๆนี่คือสนิมตะกั่วนะครับ สีแดงก็คือสนิมตะกั่วนะครับ จากสีขาวพัฒนาเป็นสีแดง นะครับ ชั้นสนิมเนี่ย ให้เพื่อนๆดูลักษณะเหล่านี้นะครับ ชั้นสนิมต้องมีการผุยุ่ยนะครับ ถ้าว่าเคลือบสนิมแดงแต่ไม่มีการผุยุ่ยเลย ก็แสดงว่าเป็นแค่สีที่เขาทาทับมานะครับเพื่อนๆเราต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ จากสนิม สีขาวกลายเป็นสีแดงนะครับ บริเวณที่เกิดชั้นสนิมเยอะๆก็จะมีการ <coughs> สึกกร่อนผุยุ่ยนะครับ จาก ชั้นสนิมกัดกร่อนนะครับ เนื้อโลหะก็คือเนื้อตะกั่วนะครับ เห็นไหมแตกออกเป็นชั้นๆนะครับ ก็คือลักษณะการผุนั่นเอง นะครับ การผุของเนื้อตะกั่วนะครับ เนี่ย ผ่านมาเป็นอะไรครับ เป็นร้อยกว่าปีเกือบสองร้อยปีเนี่ย ชั้นสนิมเหล่านี้นะครับ เห็นไหมเกาะหนาเลยนะครับ เกิดขึ้นเยอะมาก แล้วก็มีความมันเงานะครับ เนี่ยเพื่อนดูสิครับ สวยมากนะครับ สวย เนี่ย เป็นลักษณะ นะครับ กายภาพที่แปลกนะครับ <coughs> ทำไมถึงเกิดความฉ่ำนวลและเงางามล่ะครับ ในชั้นสนิมเหล่านี้ นะครับ สนิมตะกั่วเนี่ย ถ้าเป็นสนิมเงินก็จะออกสีน้ำตาลดำนะครับ ไปอีกแบบหนึ่ง ถ้าเป็นสนิมทองแดงก็เขียวมรกต สนิมทองเหลืองก็ออกเขียวๆนะครับ ไม่เขียวเข้มเหมือนสนิมทองแดง นะครับ แต่สัดส่วนโลหะนะครับ ที่ผสมบางคนว่าผสมเหล็กไหลลงไปบ้าง อันนี้เราก็ พูดง่ายๆว่าไม่มีบันทึกหลักฐานที่ชัดเจนแน่นอนนะครับ เนี่ยผมลองเอา แม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กเนี่ย แม่เหล็กคอมเนี่ยที่ดูดโลหะที่ว่าผสมธาตุอื่นลงไปด้วยยังดูดติดนะครับ แม่เหล็กที่ดูด สแตนเลสนะครับ สแตนเลสที่มีสัดส่วนของเหล็กเป็นส่วนผสมเนี่ยนะครับ ดูดติดเนี่ย ผมอยากรู้ว่า <coughs> ที่ก็บอกว่ามีองค์ประกอบของแร่เหล็กก็คือเหล็กไหลผสมไปด้วย นะครับ ถ้าใช้แม่เหล็กคอมตัวนี้ดูดจะติด แต่นี้ดูดไม่ติดนะครับ ก็แสดงว่า มีแต่โลหะตะกั่วนะครับ เพราะว่าการเกิดชั้นสนิมแดงนะครับ แล้วก็สนิมสีขาว นะครับ นี่คือโลหะตะกั่วนะครับ ก็เป็นตะกั่วห่อชานั่นเองนะครับ สมัยนั้นเนี่ย นะครับ เมื่อประเทศไทยค้าขายกับจีนเนี่ยนะครับเขาก็ใช้ตะกั่วห่อชานะครับ เมื่อใช้ชาชาเมื่อใช้หมดไปก็เหลือแต่ตะกั่วนะครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตเนี่ยท่านก็เลยได้แนวคิดนะครับ นำเนื้อตะกั่วเนี่ย มาหล่อเป็นพระสมเด็จนะครับ แล้วก็นำไปปลุกเสก นะครับ บ้างก็ว่าท่านสร้างตั้งแต่สมัยหนุ่มๆนะครับ ไม่มีหลักฐานบันทึกที่ชัดเจนแน่นอนนะครับว่า สร้างในราวปีพศใดนะครับ แต่จากการการสันนิษฐานของผมนะครับ ความคิดของผมเองเนี่ย ถ้าเกิดธรรมชาติชั้นสนิมเหล่านี้นะครับ เกิดเยอะแบบนี้ ผมสันนิษฐานได้เลยว่าน่าจะเป็นพระยุคต้นนะครับ เป็นพระก่อนเนื้อผงอีกนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าชั้นสนิมนะครับที่เกิดเนี่ยนะครับ การผุยุ่ยของเนื้อโลหะเนี่ยนะครับ ที่เกิดจากการกัดกร่อนของสนิมเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ ต้องใช้กาลเวลานะครับ เพราะว่าพระองค์นี้ ไม่ได้ลงกรุนะครับ จะแตกต่างกันที่เขาเก็บไว้บนหิ้งหรือใส่กล่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ไม่ได้ลงกรุ อยู่บนหิ้งก็ต้องเจอความชื้นเจอความร้อนนะครับ เพราะอย่าลืมในอากาศมีค่ากดด่างมีความชื้นสัมผัสฝนตกนะครับ มีความร้อน มี ฝุ่นละอองละอองต่างๆนะครับ สัมผัสกับผิวพระ สัมผัสกับเนื้อโลหะ ทำให้เกิดชั้นสนิมเหล่านี้นะครับเพื่อนๆที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับ เห็นเพื่อนดูนะครับ <coughs> มีความเงางามนะครับ สวยสดงดงาม เนี่ย เป็นแม่พิมพ์ของวัดระฆัง นะครับ พุทธศิลป์ก็สวย นะครับ ฐานสิงห์ติดคมชัดนะครับ เพื่อนดูสิครับ เนี่ย ผมถามนะครับ ไอ้กลุ่มก้อนสมาคมเนี่ยใครมีบ้างนะครับ นี่พระองค์นี้ ก็ไม่ใช่ของผมนะครับ พูดง่ายๆว่า ยืมของพี่เข้ามานะครับ มาถ่ายคลิปลงช่องเนี่ย นะครับค่อยยืมมานะครับ ผมเคยได้ส่องหลายรอบแล้วนะครับพระองค์เนี้ย เคยได้ส่องของเขาหลายรอบแล้วนะครับ แต่วันนี้ก็เลยขอยืมมานะครับ เพื่อ มาถ่ายลงช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ให้เพื่อนๆที่ติดตามและรับชมช่องการศึกษาเนี่ย ได้เห็นของแท้ของจริงนะครับ ว่ามีการสร้างจริงนะครับ เนื้อตะกั่วถ้ำชาเนี่ยตะกั่วห่อชาเนี่ยนะครับ ว่าสมเด็จพุทธจารย์โตเนี่ยท่านได้สร้างมาในยุคต้นๆนะครับ โดยการหล่อ เนื้อโลหะตะกั่วนะครับ เทลงในเบ้าแม่พิมพ์นะครับ เทลงในเบ้าแม่พิมพ์ ทำพิมพ์กับปูนนะครับ ผมสันนิษฐานว่าน่าจะใช้ปูนนะครับ เพราะว่าแม่พิมพ์ตัวผู้เนี่ยเมื่อเทปูนลงไปนะครับมันมาเนี่ยก็กดลงไปได้เลยนะครับ กดลงไปได้เลย และเนื้อตะกั่วนี่หลอมง่ายด้วยนะครับ ตะกั่วเนี่ยเจอความร้อนไม่อุณหภูมิสัก ประมาณ ร้อยถึงสองร้อย องศานะครับ ก็ทำให้เนื้อตะกั่วนี่ละลายแล้วนะครับ แล้วก็หลอมง่ายด้วย อุณหภูมิที่ใช้หลอมเนี่ย นะครับ <coughs> น้อยกว่าจำพวกโลหะทองเหลืองทองแดงเงินนะครับทองนะครับตะกั่วนี่เจอความร้อนนิดเดียวก็ละลายแล้วนะครับ แล้วพุทธศิลป์พิมพ์ตรงนะครับแน่นอนพิมพ์เนี้ย ของวัดระฆังชัดเจนนะครับ พุทธศิลป์แบบนี้ แต่ใจหลักสำคัญก็อยู่ที่ ธรรมชาตินะครับ ของชั้นสนิมต่างๆเนี่ยอันเนี้ยเป็นตัวสำคัญนะครับ ที่จะบ่งบอกและชี้วัด <coughs> กับเราได้ว่า พระองค์นี้นะครับ ผ่านอายุการสร้างมา สักประมาณกี่ปีนะครับ สนิมที่ก่อเกิดแบบนี้เพื่อนๆคิดดูกันเอาเองนะครับเนี่ย หลักการดูพระเนื้อโลหะเราก็ต้อง ดูวิวัฒนาการของชั้นสนิมด้วยนะครับ สนิม แบบนี้นะครับสร้างกี่ปีสนิมแท้สนิมเก๊นะครับ ถ้าเป็นที่เขาทาสีมานะครับเคลือบเนื้อตะกั่วมาเนี่ย ส่วนมากจะไม่มีลักษณะการสึกกร่อนนะครับของเนื้อโลหะ เพราะว่าเขาแค่ทาเคลือบเอาไว้นะครับ ทำให้ดูอะไรครับ ทำให้ดูเหมือนสนิมแดงนะครับ แต่คราบเหล่านี้นะครับเพื่อนเกิดมาเป็นละอองฝ้าๆขาวๆเนี่ยนะครับบริเวณนี้ก็เกาะกลุ่มเยอะนะครับ เห็นไหม เนี่ย เกิดเป็นทับถมกันเป็นชั้นๆนะครับ ทั้งบางบ้างหนาบ้างแล้วก็เกิดเป็นชั้นสนิมสีแดงขึ้นมา เนื้อโลหะก็เลย ผุพรุนนะครับ เพราะว่าสนิมเนี้ยกัดกร่อนนะครับ โลหะทุกชนิดนะครับเมื่อเกิดชั้นสนิมเมื่อไหร่นะครับ จะกัดกร่อนเนื้อโลหะทันทีนะครับ เงินทองก็เหมือนกันทองอาจจะ กัดกร่อนเนื้อโลหะไปทีละนิดอย่างช้าๆเงินก็เหมือนกันนะครับ ทองเหลืองทองแดงก็เหมือนกัน สังกะสีเหล็กก็เหมือนกันแต่ถ้าเป็นจำพวกเหล็กเนี่ย จะกัดกร่อนโลหะได้เร็วกว่านะครับสนิมเนี่ย ผุกร่อนได้ง่ายสนิมเหล็กนะครับ จะแตกต่างจากสนิมโลหะชนิดอื่นๆเช่นทองเหลืองทองแดงนะครับตะกั่วตะกั่วก็ผุยุ่ยได้ง่ายนะครับ โลหะที่เรา ผสมกันขึ้นมาพวกจำมาจำพวกอลูมิเนียมเราไม่นับนะครับ นับโลหะธาตุต่างๆนะครับทองเหลืองทองแดงเหล่านี้เนื้อจำพวกสำริดเนี่ย นะครับที่เขามาใช้หล่อพระเนี่ย เราก็ต้องเข้าใจ หลักการเกิดชั้นสนิมเนื้อโลหะชนิดนั้นด้วยนะครับเพื่อนๆดูฐานนะครับสวยงามมากพระองค์นี้ เพื่อนดูสิครับ เห็นไหม ชั้นของละอองสนิมนะครับ เมื่อเกิดชั้นสนิมนะครับที่เป็นธรรมชาติก็เกิดการผุกร่อนผุยุ่ยนะครับเนี่ย เมื่อก่อนเขาบอกว่าสนิมเนี่ยนะครับสนิมขาวๆเนี่ย เคลือบเกือบจะทั้งองค์นะครับเขาก็เลยเช็ดทำความสะอาดบ้างนะครับบนผิวพระด้านบน เห็นไหมเนี่ยเมื่อเช็ดสนิมสีขาวนี้ออกนะครับก็กลายเป็นเนื้อสนิมสีแดงด้านในนะครับ <coughs> ไปดูพระกรุ จำพวกตระกูลพระร่วงนะครับ ไปดูนะครับพระเนื้อสนิมแดง ในในพระร่วง นั่นคือพระที่ มีอายุเยอะกว่าพระสมเด็จเนื้อตะกั่วถ้ำชาอีกนะครับ เนี่ยเพื่อนๆลักษณะกายภาพแบบนี้นะครับบ่งบอกถึง ความเก่านะครับความเก่า ของพระเนื้อตะกั่วถ้ำชานะครับ ในสมเด็จวัดระฆังนะครับ บ้างก็ว่าสร้างไว้สองแม่พิมพ์นะครับ แต่ที่ผมพบเจอก็เห็นอยู่แค่สองแม่พิมพ์นะครับพิมพ์นี้แล้วก็พิมพ์ซุ้มตรงอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้าง เพื่อนๆมาดูด้านหลังนะครับด้านหลังนี้สนิมจะออกสีแดง นะครับแดงขาว อมเขียวนะครับ เนี่ยโลหะ ในเนื้อตะกั่วเนี่ยผมสันนิษฐานนะครับมีสนิมสีเขียวอมอยู่ด้วยเนี่ย นะครับอาจจะมีโลหะจำพวกทองแดงนะครับทองเหลืองปะปนอยู่ด้วยนะครับเพราะเกิดชั้นสนิมเหล่านี้ นะครับเพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยอันนี้คราบนะครับ เนี่ยผมสันนิษฐานว่าก็ตั้งไว้เจอความชื้นตรงไหนหรือเปล่านะครับพระเจ้าของเดิมเนี่ย เพราะว่าพระองค์นี้ผมก็ยืมมานะครับ ยืมพี่เข้ามามาถ่ายลงช่อง ให้เพื่อนๆนะครับที่ติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับได้รับชม นะครับว่าธรรมชาติของพระเนื้อตะกั่วถ้ำชามีอยู่จริงนะครับ และเป็นพระแท้ด้วย เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ การเกิดชั้นสนิมต่างๆเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับผุกร่อนนะครับ <coughs> ความเหี่ยวย่นของเนื้อตะกั่วเพื่อนๆดูนะครับรูปแบบของ สนิมตะกั่วนะครับเห็นไหม เกิดขึ้นมาทับถมขึ้นมาเรื่อยๆทับถมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็ทำให้เนื้อเนี่ยผุยุ่ย นะครับ ทำให้เนื้อตะกั่วเนี่ย นะครับก็เกิดเมื่อเกิดชั้นสนิมก็ทำให้สึกกร่อนนะครับไม่ง่าย เนี่ยทำให้สึกกร่อนนะครับ เห็นไหม ดูด้านหลังนะครับเหมือนคราบราในกรุ นะครับสีดำเนี่ย นะครับ เพราะว่าเป็นพระ <coughs> ตกทอดของรุ่นปู่ย่าตายายของเขาที่บ้านนะครับเนี่ยพระองค์เนี้ย เขาบอกว่าอยู่ที่บ้านเขามาหลายสิบปีแล้วนะครับ เนี่ยเป็นเพื่อนฝูงกันนะครับแลกเปลี่ยน ศึกษาพระสมเด็จกันนะครับท่านมีพระใหม่ๆก็ นำให้ผมดูนะครับผมได้พระใหม่ๆมาก็ มาแลกเปลี่ยนการศึกษานะครับ วันนี้เนี่ยก็มีโอกาส มาถ่ายเพื่อนนะครับที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จเนี่ยนะครับ ได้ชมและศึกษาธรรมชาตินะครับของเนื้อตะกั่วถ้ำชาสนิมแดงอมขาวนะครับ เนี่ยพุทธศิลป์ของวัดระฆังนะครับเพื่อน เนี่ยผมขอแลกกับพระสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่เนี่ย กับหลวงปู่ทวดหนึ่งองค์นะครับ เขาไม่เอา บอกว่าหายากนะครับพระเนื้อตะกั่ว เนื้อผงหาง่ายกว่าเพราะว่าสร้างเยอะกว่านะครับ เพราะว่าพระเนื้อตะกั่วถ้ำชานี่อาจจะสร้างน้อยก็ อาจจะเป็นอย่างที่นะครับบันทึกหรือพวก เซียนพระทั้งหลายนะครับรุ่นเก่าๆรุ่นพี่รุ่นน้าเราเนี่ยกล่าวขานกันนะครับพูดกันเพราะว่าหาพบเจอได้ยากนะครับหาพบเจอน้อยพระสมเด็จเนื้อตะกั่วนี่ นะครับ สร้างกันก็น่าจะหลักไม่ถึงหมื่นองค์หรอกนะครับผมสันนิษฐานนะครับเพราะต้องใช้โลหะจำนวนที่มากนะครับ อาจจะเป็นหลักพันองค์ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าบรรจุกรุไว้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นการคาดเดาและสันนิษฐานผมเองนะครับ ไอ้จำนวนที่สร้างเราก็ไม่สามารถทราบได้ว่าสร้างไว้เท่าไหร่นะครับดูพุทธศิลป์ พุทธศิลป์ก็นะครับเพื่อนๆดูนะครับ นี่คือพุทธศิลป์นะครับ ตัดนะครับขอบตัดด้านนี้จะกว้างกว่านะครับด้านซ้ายมือเราเนี่ย ด้านขวามือองค์พระนะครับจะตัดชิดเส้นขอบซุ้มขาดไปแหว่งไปนิดหนึ่งนะครับเส้นซุ้มด้านเนี้ย <coughs> แต่ก็ไม่ใช่ประเด็นนะครับ บางองค์อาจจะตัดออกมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะผมเห็นในหลายองค์เนี่ยนะครับตัด เลยเส้นซุ้มมาไม่ติดเส้นซุ้มก็มี นะครับใจหลักตรงนี้ไม่ใช่สำคัญนะครับ แต่ก็ดูพุทธศิลป์พิมพ์ทรงไว้คร่าวๆนะครับพระเกศพระพักตร์นี่ เพื่อนๆดูรูปพระพักตร์นะครับ ตรงนี้ จะแอนโค้งลักษณะอย่างเงี้ยนะครับนี่คือ ลักษณะพุทธศิลป์ของพระพักตร์นะครับกับเกศพระเกศนะครับ อ่าพระพักตร์เนี่ยจะไม่กลมมนเหมือนผลมะตูมนะครับจะแหว่งเว้านิดนึงนะครับ เนี่ย พิมพ์ต้องเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าเป็นโลหะหล่อนะครับตรงเนื้อตะกั่วเนี่ย นะครับละลายเร็วนะครับแล้วก็แห้งค่อนข้างที่จะ ถามว่าแห้งเร็วไหมก็ค่อนข้างที่จะแห้งในปริมาณที่ถ้าคนเคยหลอมตะกั่วนะครับก็จะรู้แต่ในซอกในพิมพ์ต่างๆเนี่ยเมื่อเป็นน้ำนะครับ หลอมลงนี่เต็มพิมพ์แน่นอนนะครับเนื้อตะกั่วนี่ลงตามซอกตามซอยลงได้หมดนะครับถึงจะแห้งเร็วก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นของพระหล่อเนี่ย นะครับพิมพ์พระเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับเพื่อนจำไว้นะครับเนี่ยพุทธศิลป์เป็นแบบนี้เลย นะครับ ดูพระพักตร์ เกศนี่เพื่อนดูนะครับเกศบริเวณนี้สั้นนะครับ เนี่ย สั้นนะครับติดไม่เต็มหรืออาจจะแกะพิมพ์ไม่แค่นี้ นะครับ เนี่ยอาจจะแกะพิมพ์ไม่แค่นี้นะครับเนี่ยพระเกศเนี่ยติดแค่นี้เอง นะครับ ถ้าแกะพิมพ์ไม่เต็มเนี่ยน้ำตะกั่วนะครับต้องไหลถึงอ่าถึง ไปถึงเส้นตุ้มข้างด้านบนนะครับ และดูลักษณะของเส้นตุ้มนะครับการแตกกระเทาะนะครับเป็นแผ่นๆเลย นะครับก็คือการเกิดชั้นสนิมของสนิมตะกั่วนั่นเองนะครับ เห็นเพื่อนดูสิครับเห็นไหม สวยงามนะครับสวยสดงดงาม มือเพื่อนๆดูนะครับมีเส้น ชายจีวรนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่เส้นแซมใต้หน้าตักนะครับ <coughs> เป็นการเหี่ยวลงของเนื้อตะกั่วนะครับเนี่ยลักษณะเหล่านี้นะครับไม่ใช่ตำหนิในพิมพ์นะครับ ไม่ใช่ตำหนิในพิมพ์ อย่ามาเอามาเป็นตำหนิในพิมพ์นะครับ อาจจะพิมพ์ปูนนะครับผดแห้งแต่ละบล็อกนะครับ เนื้อเนื้อปูนที่ตัวผู้ที่กดลงไปเนี่ย นะครับ ในบล็อกตัวนั้นนะครับอาจจะ ไม่เท่ากันทุกบล็อกก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่มีแม่พิมพ์เปรียบเทียบไหมครับ แต่โครงสร้างลักษณะพุทธศิลป์นะครับของพิมพ์ต่างๆ ก็ให้เพื่อนดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับ ฐานนะครับฐานสิงห์นี้จะเฉียงเล็กน้อยนะครับถ้าดูดีๆ เพื่อนดูนะครับจะลาดเอียงนะครับเห็นไหม ด้านนี้จะกระดกสูงกว่านิดหนึ่งนะครับหัวสิงห์เนี่ย นะครับด้านนี้จะต่ำนะครับ ดูจาก ช่องว่างนะครับเห็นไหมระหว่างเนี่ยหัวฐานกับท้ายฐาน ด้านขวามือเราเราด้านนี้นะครับจะยาวกว่า นะครับนี่ด้านนี้จะยาวกว่าด้านนี้จะแคบกว่านะครับ นี่คือพุทธศิลป์ด้านบนนะครับเท่ากันเฉียงนิดหนึ่ง แค่นั้นเองนะครับ ดูชั้นสนิมและก็ดู การผุกร่อนของ เนื้อโลหะนะครับ เมื่อไหร่ที่เกิดชั้นสนิมก็ต้องเกิดการผุยุ่ยของโลหะนะครับจำไว้เลยนะครับ เนี่ยธรรมชาติแบบนี้นะครับต้องมีอายุการสร้าง หนึ่งร้อยห้าสิบปีขึ้นไปนะครับชั้นสนิมเหล่านี้นะครับ เพราะว่าตะกั่วนะครับ ตะกั่วเนี่ยกว่าจะเกิดสนิมแดงนะครับต้องใช้กาลเวลานะครับ เกิดสนิมขาวขึ้นมาก่อนนะครับกว่าก่อนที่จะเกิดสนิมแดงนะครับ ในพระแท้เนี่ย ลำดับการเกิดนะครับต้องเกิดสนิมขาวก่อนนะครับแล้วค่อยเกิดสนิมแดง นะครับเมื่อเกิดสนิมแดงนะครับ เกาะทับถมเกิดสนิมเยอะๆนะครับก็เกิดการสึกกร่อนนะครับของเนื้อโลหะผุยุ่ยนั่นเองนะครับเนี่ยเพื่อนดูนะครับแตกเป็นชั้นๆเลยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย เป็นริ้วๆนะครับแตกกระเทาะ เป็นชั้นๆก็คือการผุกร่อนนะครับของเนื้อโลหะนะครับ เนี่ย ดูนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย นี่คือการแตกกระเทาะนะครับ จากการเกิดชั้นสนิมนั่นเองที่กัดกร่อนเนื้อโลหะนะครับ <coughs> ด้านหลังเนื้อในก็เป็นเนื้อตะกั่วชัดเจนนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายนะครับ ภาพด้านข้าง นะครับ ที่โดน เจ้าของเดิมเนี่ยเขาขูดดูเนื้อนะครับ ด้านข้างด้านในนี่เนื้อในเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ แน่นอนชัดเจน แล้วก็ เนื้อพระนี่นะครับ ถ้าบิดโค้งงอนี่สามารถโค้งงอได้เลยเพราะนิ่มนะครับ เป็นตะกั่วนิ่มด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับ ช่วยกดติดตามมันเยอะนะครับ วันนี้ก็นำพระสมเด็จนะครับวัดระฆังเนื้อตะกั่วถ้ำชานะครับ ให้เพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษานะครับ เผื่อมีโอกาสพบเจอก็ได้ จำลักษณะและรูปแบบเอาไว้นะครับ ในการพิจารณาพระสมเด็จเนื้อตะกั่ว นะครับว่าธรรมชาติแบบนี้ นะครับแท้หรือเก๊ นะครับ พระองค์นี้แท้แน่นอนนะครับ แท้แน่นอน เพื่อนๆก็ ครอบรูปแล้วก็ขยายขึ้นมาดูได้นะครับ ดูธรรมชาติเหล่านี้นะครับ ธรรมชาติการเกิดเนี่ย การเปลี่ยนแปลงของเนื้อโลหะนะครับ เนี่ย ถ้าทำเก๊ก็ไม่สามารถจะจะตกแต่งให้รายละเอียดได้มากขนาดนี้นะครับ ต้องเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเพื่อนๆดูสิครับ เนื้อด้านใน มีทั้งอมดำอมขาวนะครับ เหลืองเหลือง เขียวเขียวเพื่อนๆดูสิครับ เห็นไหม หลากหลายรูปแบบมากนะครับ เนี่ยพวกตกแต่งจะตกแต่งได้ยากนะครับ แต่งสีผิว นะครับ แล้วก็ทำลักษณะการผุกร่อนอีกนะครับ ผมถามหน่อยนะครับ แทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับ จะตกแต่งธรรมชาติแบบนี้ มีแต่เกิดขึ้นเองด้วยกลไกของกาลเวลาเท่านั้น นะครับ มีแต่ของแท้เท่านั้น ถ้าเพื่อนๆมีพบเจอนะครับ ก็อนุรักษ์เก็บสะสมเอาไว้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ